สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะ
มันบอกอ่ะตึกวันนี้ก็จะพูด
ก็วันนี้เราจะมา <laughs> รีวิวสกุชี่ที่เราทำเองนะคะ
ไม่ได้หรอกส้มตึงแบบ
มาอย่างแรกเลย
หอมไปเจ้าเลย
นะคะมันก็จะเป็นอันนี้นะ
หอม ตึงไม่ได้นั่นสักอย่างถ้าตึงที่มันที่ไหน
มันเป็นขนมม้วนๆอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่เรารู้คือมันเป็นขนมม้วนๆนะคะ มันจะไม่สโลนะ ไม่ค่อยสโลเท่าไหร่
ทีนี้ตอนแรกดูสีมันเหมือนงาม น่าหักเนาะ
ต่อไปนะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชนะ ก็จะเป็นแบบสีแดงๆตรงกลางนะคะ มันจะคล้ายๆเค้กแต่ว่าไม่เหมือนกันนะ
นี่ก็เลิกกันไปละ
นี่เป็นแซนด์วิช ต่อไปนะคะก็จะเป็น
เดี๋ยวเวลานะ
เอ่อเราว่าอะไรไม่รู้ว่ามันก็เป็นรูปหัวใจนะคะ มันก็ไม่สโลว์นะคะ ไม่ค่อยสโลว์ แต่ก็อยู่นะ
ใจมันได้เสีย เราว่าเนาะ
ต่อไปนะคะ เค้กค่ะ ก็จะมีเอ่อ มันเป็น <laughs> เชอรี่มั้ง ก็อยู่ข้างบนนะคะ
ก็อ่อนแล้วก็อ่อนเสียใจ เห็นเป็นงานเดียวนี่โอ้ยก็อ่อน แต่ตอนเมื่อมัน
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ปล่อยเจ๊มันตายก็ยังดู
ดอกไม้นะคะ อันนี้คุณแม่เราทำให้นะ
ของเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่เสียสักอย่างคนเท่าเกี้ยวอีก
ก็มันก็ไม่เห็นสวยเท่าไหร่เลยอะ
เอออยู่นี่พอกับตึง
มันก็ไม่ค่อยสโลว์นะคะ ที่เราทำมันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ
จะมีสง่าราศี
เดี๋ยวนี้สุดท้ายเดี๋ยวเก่า
นี่ขนมม้วนนะ
พอดึงหุ่นเหมือนใจเสียบใจเฮีย
เมื่อกี้มันจะมันจะเหมือนกับอันนี้นะคะแต่ว่าอันนี้มันจะแบบสั้นเนาะ
หมู่เหมือนบ้านนอกอ่ะ ก็บ้านนอก
แต่นี่ก็จะเป็นอันยาว
บ้านนอกบ้านเอาอ่ะไอ้แก้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ซ้ำเหลือปัญญาก่อน
ก็ต่างกันนะคะ
เท่าแล้วอ่ะเออ
นี่สีเขียวนะ
ตอนเป็นหนุ่มกับตอนตอนเท่ามันต่างกันเนาะคนเท่านะสมมติว่ามัน
กลิ่นมันก็
คนมีอายุขึ้นถ้ามันตุ้ยมันจะดูดีนะ
หอม <laughs> ชื่อมั้งค่ะ
พูดถึงว่ามันว่าก็อ๋อ แล้วมันต้องแบบ
ต่อไปนะคะ เราชอบมากเลยอันนี้นะตั้งใจทำมาก
หอมเหมือนเดิมอ่ะ ถ้ามันเท่าอ่ะมันเหี่ยว
ชาดา
เออ
ขนมปังมันสวยมากนะคะเหมือนจริงนะ
ของมันเหมือนจะเหมือนว่า
อันนี้เหมือนจริงอยู่ ด้านนี้มีหน้านะคะ หน้านี้ไม่มีค่ะ ก็แปลกแหวกแนวดีนะคะ มันก็จะไม่ค่อย มันก็ ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะ แต่มันก็น่ารักอะ มันจะมีแค่นี้แหละนะ ก็ นะ
เออตอนมันเข้ามาใหม่ก็
ซากุชิ
ดูมันก็เหมือน
เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้าเราว่าง เดี๋ยวเราจะมาอัด
คนมันยังเหมือนทุกที่กัน
สอนทำสกุชี่ให้ดูนะคะ พร้อมกับ เอ่อทำซอสราดซอสเคลือบซอสราดอะไรประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ยังไงเนี่ยมันพอจะห้าปีแล้วก่อน